สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรน้อยพาเบิ่งนะคะ วันนี้จะขอเสนอเมนู ผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวกันค่ะทุกคน มาชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็สับเนื้อนะคะ สับเสร็จก็นำพริกกับกระเทียมมาโขลกให้ละเอียดค่ะ ระวังกันด้วยนะคะ เราสับเนื้อเสร็จเตรียมเครื่องเสร็จ ก็ตั้งกระทะเลยจ้า เทน้ำมันใส่ เตรียมเครื่องที่เราโขลกผัดให้หอมเลยนะคะทุกคน ผัดให้หอมเหลืองเลยค่ะ พอเหลืองแล้วเราก็นำเนื้อที่เราสับเตรียมไว้ เอาลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากับพริกเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ใครชอบรสไหนก็จัดไปเลยค่ะ ทุกคน กลิ่นเริ่มหอมมาแล้วค่ะ ได้กลิ่นกันไหมคะ หยอกค่ะทุกคน ผัดเสร็จ เราก็เตรียมหัวหอมใหญ่ใส่ลงไปผัดค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้ทั่วเลยค่ะ พอหอมใหญ่สุก เราก็นำใบกะเพราเข้าไปผัดรวมกันค่ะเพื่อนๆ ถ้าผัดเสร็จแล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ ก็ยกลงเลยค่ะ แล้วก็ทอดไข่ดาวต่อเลยค่ะ ทอดไข่ดาวเสร็จ เราก็เตรียมข้าวเลยค่ะ ตักผัดกะเพราเราราดลงไปเลยค่ะ วางไข่ดาวเสร็จ เสร็จแล้วจ้า ยั่วๆ เลย